ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับ MUAY THAI TRANNING นะครับ วันนี้นะครับผมอาจารย์ทอมนะครับจะมาพูดถึงในเรื่องของการยืนการ์ดมวยนะครับการ์ดมวยนะครับมีอยู่สองแบบนะครับแบบที่หนึ่งก็คือการยืนการ์ดมวยไทยแบบที่สองก็คือการยืนการ์ดมวยสากล นะครับลักษณะของการ์ดมวยไทยและมวยสากลนะครับจะมีสองลักษณะคือลักษณะการ์ดซ้ายนะครับการ์ดซ้ายคือการยืนสำหรับคนที่ถนัดซ้ายนะครับลักษณะแบบนี้ เท้านำคือเท้าขวาเท้าตามคือเท้าซ้ายนะครับ ลักษณะการ สองคือการ์ดขวานะครับการ์ดขวาสำหรับคนที่ถนัดเท้าขวานะถนัดด้านขวานะครับขาขาข้างขวาจะอยู่ด้านหลัง ขาซ้ายจะอยู่ด้านหน้าในลักษณะเท้านำเท้าตามนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันครับ วิธีการฝึกนะครับขั้นตอนการฝึก นะขั้นตอนการฝึกการยืนการ์ดมวยมีขั้นตอนการฝึกดังต่อไปนี้นะครับมาชมกัน ครับต่อไปนะครับมาพบกับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับขั้นตอนการยืน ครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับให้เรายืนท่าเตรียม ขั้นตอนที่หนึ่ง หมุนส้นเท้าปลายเท้าชี้ออกด้านข้างสองหมุนปลายเท้าครับ นะครับให้ปลายเท้าชี้ออกเฉียงสี่สิบห้าองศา นะครับขั้นตอนที่ สามนะครับให้เรานั่งยองๆและขั้นตอนนี้นะครับให้เราสังเกตตัวเองนะครับถ้าเกิดเท้าเราชิดเกินไปนะให้เราขยับออกเล็กน้อยแต่ถ้าเกิดห่างมากเกินไปให้เราขยับเข้าเล็กน้อยนะครับให้ อ่าให้มันพอดีนะครับให้มีความ balance นะครับหลังจากนั้นให้เรายืนครับ ยืนพร้อมกับเปิดส้นเท้าทั้งสองข้างขึ้น นะครับลองเช็คครับว่าตัวเองเนี่ยมี balance ไหม นะถ้ามีค่าเท้ายังชิดให้เราก้าวไปข้างหน้าเล็กน้อย นะครับเท้ายังชิดให้เราก้าวไปข้างหน้าเล็กน้อย นะครับหลังจากนั้นนะครับ ให้เรา วางส้นเท้า ขวาหรือวางส้นเท้า ที่เราข้างที่เราถนัด นะครับลงพร้อมกับถ่ายน้ำหนักไปที่เท้าด้านหลังเล็กน้อย นะครับ ตามลักษณะ ครับนะครับหลังจากที่เรายืนนะครับยืนเป็นแล้วนะครับต่อไปมา พบกับท่าที่สองนะครับท่าที่สองก็คือการยกการ์ดหรือการตั้งการ์ดนั่นเองนะครับสำหรับการ์ดสำหรับคนที่ถนัดด้านขวานะครับหมัดหลังก็คือหมัดขวานะครับเราจะใช้หมัดหลังเนี่ยฮะยกขึ้นมาที่โหนกแก้มของตัวเองแล้วหมัดหน้ายกขึ้นมาที่ ระหว่างคิ้วนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือการก้มนะครับการก้มเล็กน้อยนะครับให้สายตาเราเนี่ยมองไปที่หน้าอกคู่ต่อสู้ นะครับหน้าอกคู่ต่อสู้ ครับลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ มาดูด้านข้างกันนะครับ นะครับดูเท้านะครับ ดูด้าน หน้าบ้างนะครับ ลักษณะเป็นลักษณะแบบนี้การยืนเท้าหน้า สบายๆนะครับเพื่อป้องกันได้เท้าหน้าเพื่อป้องกันได้ นะครับ นะครับโดยรวมแล้วลักษณะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ครับต่อไปนะครับก็มาพบกับการฝึกในท่าที่สามนะครับเป็นการเดินหรือเรียกอีกอย่างก็คือการสืบเท้านะครับอ่ะเรามาดูกันครับการฝึกการสืบเท้าเราจะฝึกกันยังไงได้บ้าง ครับมาพบกับท่าที่สามนะครับในเรื่องของการ ทักษะของการเดินนะครับการเดินนะครับตอนนี้ผมจะมายกตัวอย่างในเรื่องของการเดิน ไปข้างหน้าและเดินถอยหลังนะครับลักษณะของการยืนนะครับทุกคนได้ฝึกไปแล้วในเรื่องของลักษณะของการยืน เท้าหน้าจะอยู่ลักษณะของการยืนสบายๆน้ำหนักถ่ายที่ด้านหลังนะครับแต่น้ำหนักจะอยู่ที่ปลายเท้า นะครับแล้วการฮะขึ้นมายกตั้งขึ้นมานะครับการเดินเราจะเดินในลักษณะของเท้านำเท้าตามเดินไปข้างหน้าเท้าที่อยู่ด้านหน้าก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับเท้าตาม นะครับเดินไปข้างหน้า เท้าที่อยู่ข้างหน้าเดินก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับเท้าหลังตาม ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ การถอยหลังเช่นเดียวกัน นะครับ ให้เรา วางเท้าข้างหน้าเต็มเท้าแล้วก้าวเท้าหลัง ออกไป วางเท้าเท้าที่อยู่ข้างหน้าเต็มเท้าแล้วก้าวเท้าหลัง ออกไป นะครับ นะครับโดยรวมแล้วการเดินก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับเรามา ทำพร้อมๆกันนะครับตั้งแต่ท่าที่หนึ่งจนถึงท่าที่สามเลยนะครับ โดยรวมแล้วนะครับคลิปการยืนการ์ดมวยไทยก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่มีข้อสงสัยอะไรนะครับก็ฝากคอมเมนต์นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ